โอ้เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้จ้าเห็ดตะไคร้ อึ๊บ เห็ดตะไคร้จ้าเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ด้วยจ้าโอ้ สวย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  สวยจริงสวยจัง เห็ดมันปู บางทีก็เรียกว่าเห็ดมะอืดน้อยนะครับเด้อ อันนี้เป็นเห็ดมันปูด้วยครับเด้อโอ้เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งข้าวด้วยครับเด้อ เห็ดผึ้งข้าวครับท่านผู้ชมโอ้เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อย โอ้เห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกไก่น้อยเด้อโอ้เห็ดตาบแดง เห็ดตาบไฟพี่น้อง ในการเห็ดตาบไฟพี่น้องเอ้ยงามงามเลยพี่น้องนี่ งามแต่เด้อเดี๋ยวโอ้ยผู้ข้ากระแทก นะครับผม ไม่ได้เอามีดมาตัดเขาก็เลยหักนะครับผม เนี่ยครับเพราะว่าเขาโดน ข้างในของเขานี่มันโดนมดกินแล้วนะครับผมเขาก็เลยหักนะครับ เขาก็เลยหักนะครับผม แดงสวยๆเห็ดแดงจ้าเห็ดแดง เห็ดแดงจ้าเห็ดแดง สวยๆโอ้เห็ดดินครับเห็ดดิน กำลังบานเลย กำลังบานสวยๆครับ สวยๆสวยๆสวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ได้ขึ้นภูด้านหลวงน่าจะอาทิตย์กว่าแล้วนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามัน ช่วงหน้านั้นมัน มันแดดนะครับผม มันแดดแล้วมันก็ ไม่ค่อยมีฝน เมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนนู้นนะครับผมก็เลยไม่ได้ขึ้นภู ไม่ได้ขึ้นหาเห็ดแล้วทีนี้มันฝนตก ฝนตกได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะ แล้วก็มีแดดออกนะครับ วันนี้ก็เลยมาหาดูเห็ดนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราขึ้นภูหาเห็ดกันเด้อโอ้ โอ้ดอกใหญ่ดอกใหญ่ โอ้ดอกใหญ่มากดอกใหญ่มากอันนี้อะไรอ่ะ ใช่เห็ดหรือเปล่า โอ้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งข้าวครับ เป็นเห็ดผึ้งข้าวอืม เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งข้าวนะครับผม นี่ครับเห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งข้าวจ้า ไม้ป่าสวยจริงๆนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ดอกไม้ป่าสวยจริงๆเลย ดอกไม้ภูโอ้นาเล่นาเล่ นาเล่โอ้ยยังตุมๆอยู่เลย กำลังจะออกโอ้ อึ๊บ อึ๊บ อู้สวยงาม สวยงาม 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 สวย โอ้ท่านผู้ชมมาดูนี่ โอ้ พุทโธธัมโมสังโฆหมู่ใหญ่เลย โอ้หมู่ใหญ่เลย สวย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  สวยงามมาก สวยงามมาก สวยงามจริงๆโอ้ย มาครับท่านผู้ชม นี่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  นี่ หนึ่งอุ้ยหัก เด็ดไม่ขาด <laughs> ต้องเด็ดขาดนะครับ ถ้าเด็ดไม่ขาดก็จะมีปัญหานะครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ นี่เด็ดขาดเลย นี่ เด็ดขาดเลยนะครับ นี่นี่นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ เห็ดฟักทองนะครับผม สวยมากเลยนะครับผม โอ้ สวยมาก โอ้คิดถึงมาดามเลย มาดามก็ชอบเห็ดนี้นะ คิดถึงมาดามจะเลยมาดามชอบเห็ดนี้นะครับ เห็ดฟักทอง เห็ดมะอึนะครับผม โอ้ย เห็ดแดง เห็ดแดงจะโอ้สวยสวย ปึ๊บอ้าวกำลังดีเลย กำลังดีเลยกำลังดีเลย ถ้าได้ห้าเนาะได้ห้าดอกนี่เต็มหม้อเลยนะเนี่ย โอ้เห็ดผึ้ง โอ้เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งโอ้ โอ้โอ้ ดอกใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่จริงใหญ่จัง เรา วันนี้ก็ขึ้นภูหาเห็ดกันอีกนะครับ เมื่อวานก็ขึ้นไป ภูดานหลวงวันนี้ขึ้นมาภู นาตาลนะครับ จะมีเห็ดไหม อุ้ยมีอยู่ท่านผู้ชม นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ เห็ดแดง เห็ดแดงด้วยท่านผู้ชมเด้อ วันนี้แดดออกครับร้อน <laughs> ผมก็เลยปลดเสื้อนะครับผม ก็เลยปลดเสื้อนะครับท่านผู้ชม นี่ไงท่านผู้ชมนี่โอ้ โอ้ โอ้ นี่ครับนี่ครับกำลังสวยๆเลย กำลังสวยๆ ตรงนี้มันจะมีไหมเออโอ้มีมีท่านผู้ชม นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ นี่ไงท่านผู้ชม โอ้นี่ไงเห็ดกอ เห็ดกอจ้า เห็ดกอเด้อ นี่ไงอีกดอกหนึ่งโอ้ยบานแก่แล้ว โอ้เห็ดแดงเห็ดกอนะครับผม แก่แล้วครับ โอ้เกือบเหยียบนาง เกือบเหยียบนางอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ยเห็ดแดง เห็ดแดงน้อย เห็ดแดงน้อย เห็ดแดงน้อยจ้า แดง เห็ดแดงน้อย น้ำหมากนะครับผม เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากเด้อ เห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งน้อย โอ้ เห็ดผึ้งน้อย โอ้ยังไม่แก่มากใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ลงไปที่หุบข้างล่างนะครับ ลงไปดูเห็ด แต่ก่อนเราก็ได้เห็ดหมูใหญ่ แต่ว่าตอนนั้นโดนกิ้งกือกินไปแล้ว มันจะมีเหลือหรือเปล่านะ แต่ก่อนตัวนี้จะเป็นเห็ดร่มกอ เยอะ โอ้ยอันนี้ก็กิ้งกือกินแล้วครับ กิ้งกือกินแล้วเหลือแต่ซาก เหลือแต่ซากครับกิ้งกือกินแล้วครับ อ๋อกินต่อกินต่อนั่งพักเหนื่อยก่อนนะครับผม เพราะว่ามันมันเหนื่อยมาก <laughs> มันหมดแรงนะครับผม หมดแรงเพราะว่าขึ้นมาจากห้วยนะครับขึ้น จากข้างล่างนะขึ้นมายอดภูนะครับผม จากข้างล่างขึ้นมายอดภูนะครับ ยังอีกไกล เย่ในสุดก็ถึงยอดเขาแล้วครับ <sighs> เดินลงมาจากมาจากห้วยไปเอาหน่อไม้นะครับผม โอ้ย เฮ้ยเหนื่อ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 ย เหนื่อยมาก <laughs> บางคนว่า มาลำบากมาเหนื่อยทำไม คำตอบก็คืออยากได้คอนเทนต์ครับ อยากได้ชิ้นงานมาป้อน ให้ท่านผู้ชมดูครับผม ถึงจะเหนื่อยก็ คุ้มค่า ขอขอแค่มีผู้ชมนะครับ ถึงแม้ยอดยอดชมยอดวิวจะไม่เยอะแต่ก็ ขอให้ได้ทำก็มีความสุขนะครับผม